หรือผู้หญิงเนี่ย
ย้ายหน่อย
ฮะ
<laughs> น้องช่วยแนะนำตัวเองแล้วก็
อ้าวเกือบแล้วไหมล่ะ
บอกชื่อเพลงที่จะร้อง
ชื่อว่าสันคำสิงห์นอกค่ะ มาจากจังหวัดขอนแก่น
โอ้ นามสกุลดังซะด้วย
มาในเพลงคนหนึ่งฝากชีวิตอีกคนคิดไม่ซื่อ
อืม
นี่วันนี้ทำให้ผมงงบ่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ
ๆยังไงเนี่ย
อ้าวก็ก็มีอะไรให้เราได้รู้สึกว่าเออเขาก็ร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนกันนะ
มีอะไรให้สะพ้ายอยู่เรื่อย
เซอร์ไพรส์ เออดีลูกดี
โอเค ตั้งใจ
เต็มที่ตั้งใจเอาใจช่วยครับเอาลองดู
ถ้าคีย์ เอาให้ดีเลยอ่ะเอาให้ดี
ก็คิดว่าใช่ที่สุด จึงหยุดการมองหาใคร กรอกแบบสอบถามหัวใจ ครั้งใดก็เขียนชื่อเธอ เพียงคำว่ารักเริ่มเก่า คนที่เราไว้ใจเสมอ แค่ถูกคนอื่นหาเจอ ก็เผลอเดินออกนอกใจ เปลี่ยนไป
โอเค เกือบใช่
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 ครับ
แต่ถือว่า
ใกล้เคียงอ่ะ
เสียงน้องก็เหมือนมากอ่ะ
เออใกล้เคียง
เหมือนเหมือนผู้หญิงนะ
คือใกล้เคียง
ไม่ใช่เหมือนพี่ต่ายมีเพี้ยนเพี้ยนเยอะเหมือนกันนะ
เหมือนผู้หญิง
มีผิดผิดทำนองด้วยผิดทำนองนิดนึง
อืม อ่าก็โอเคไม่ถึงก็เสียหาย
เออไม่เสียหายไม่
เอาใจช่วยกันแล้วกัน
ผมกำลังจะบอกว่าเขาใช้เสียงหลอกเนี่ย
ไม่เสียหาย เนียนฮะ
แต่เขายังพยายามที่จะ
เนียนเนียน
มีลูกเอื้อนได้ก็ถือว่า
เออเนียน
มีเขาเรียกมีมีพรสวรรค์ทางด้านนี้
ครับ
ครับ
โอเค
เอาใจช่วย
จ้ะ
เป็นนักร้องอาชีพเดินสายได้เลยอ่ะ
อืมได้
นะลูก
ตื่นเต้นมากค่ะ สั่นมาก ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้น้อง beem จากจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ